สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทย เดินเลาะดูว่าต้นไหนบ้างที่จะเอามารีวิวเนาะเอามา return เดินไปเดินมา สายตาก็มาสะดุดกับเพื่อนนี่เนาะโอ้อันนี้คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทย หน้าวัวสีแดงเห็นบ่เอ้ยปะทะสายตาขนาดเลยแจ่มจรัสนะ <laughs> คุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่านี่โดยเฉพาะดอกนี้นะ ดอกนี้ เป็นอะไรที่สวยงามเป็นมงคลแท้ เขาบอกว่าโบราณเพิ่นบอกว่าสิซื้อหยังก็ตามซื้อของซื้อ ข้าวของเครื่องใช้โดยเฉพาะเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ สิถูกหรือสิแพงก็เลือกเอาสีแดงไว้ก่อนเพิ่นว่านะ <laughs> มันแม่นคำโบราณเขาเว้าอีหลีบ่ท่านผู้ชม ดอกหน้างัวสีแดงนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าปะทะสายตาแล้วทำให้รู้สึกสดชื่นเวลาที่มองเห็นเขาเนาะเวลาที่มองเห็นเพิ่นนี่ อยู่ในสวนต้นไม้มงคลหรืออยู่ในสวนสาธารณะหรือว่าอยู่ในกระถางงามๆนะ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย หน้างัวสีแดงนี้ปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นเพิ่นว่ามันสวยงามสีเหลืองตัดกับสีแดงโอ้งามงามเป็นตะแพง อันดับต่อมานอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วหน้างัวนี่ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเนาะ ตามที่เราได้ร่ำเรียนมาในสมัย ตอนนั่งเป็นนักเรียน ชั้นประถมว่าง่ายๆไป วิทยาศาสตร์เบื้องต้น ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่สิคลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา อยู่ใกล้ๆต้นไม้ ก็สิได้รับออกซิเจนเนาะ ครับ ทั้งใบสีเขียว ดอกสีเหลือง ดอก กลีบดอกสีแดงเกสรสีเหลืองนี่ งาม เป็นไม้ฟอกอากาศลำดับต่อมา หน้างัวนี่ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ได้ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเวลาคุณครู เวลาสอนศิลปะศึกษา เวลาสอนเกี่ยวกับ วิชาต่างๆนี่ก็สิเอาตัวนี้มาบูรณาการในการเรียนการสอนในห้องเรียนเนาะเอามื้อนี้นักเรียน ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีดอกหน้างัวสีแดงนะต้นหน้างัว วิชานี้นี่นักเรียนสิบ่มีขาดมาเต็มนะมาเต็มเป๊ะเลย <laughs> เช็คชื่อนี่บ่มีไผขาด ในระดับมหาลัย ระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษานี่ไปหาข้อมูลมาพวกเธอไปสืบค้นข้อมูลมาสิ ดอกหน้างัวสีแดงนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรว่า ใครเป็นคนนำเข้ามาหรือเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยว่า ไปหามาบังหนู มีประวัติความเป็นมามีวิธีการปลูกอย่างไรการขยายพันธุ์บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ดอกหน้าวัวสีแดงนี่เป็นอะไรที่แบบเพาะปลูกยากมากเอาใจยากว่าถูกแดดนิดๆหน่อยๆก็จะเหี่ยวจะแห้งจะตาย <laughs> ต้องเอาอยู่ใต้ร่มลำไรนี่ใต้แสลมหรือไม่อยู่ใต้ต้นไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อย่าให้ถูกแดดหลาย เอาแบบครึมๆแห้งมักต้นพวกนี้นะถ้าถูกแดดก็จะเหี่ยวจะแห้งจะตายไปแบบนี้แหละนี่เหี่ยวแห้งต้องได้ตัดทิ้งนะตัดทิ้งมันจะไปแย่งอาหารเพื่อนๆเขา ในลำดับต่อมา เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เห็นบอก เวลาที่คนไป ซื้อของซื้ออย่างนี้บริษัทห้างร้านเพิ่นก็สิเอาต้นดอกหน้าวัวสีแดงนี่มอบให้เป็นของบรรณาการเป็นของชำร่วย ทาง บ้านพักโฮมสเตย์ของเรามอบ ต้นดอกหน้าวัวสีแดงให้ลูกค้าคุณลูกค้าที่รักนะครับ <laughs> ว่าม้วนขนาดไหน คุณลูกค้าที่รักไปปลูกคนละหนึ่งต้นครับวันนี้ฉันป้าที่ทุบางคนบอกว่าบ่ได้เป็นลูกค้าเด้อยากได้เอาไปปลูกได้แต่เรามีจำหน่าย สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นลูกค้าไม่ได้มาพักบ้านพักโฮมสเตย์อยากได้เอาไปปลูกเราก็มีจำหน่ายครับเห็นบอกเป็นต้นไม้เศรษฐกิจได้ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ และสร้างอาชีพบางคนพ่อแม่ลูก มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อจำหน่ายนะเพื่อจำหน่าย สร้างอาชีพสร้างรายได้โอ้ ดอกหน้าวัวสีแดงนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันเป็นต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้เศรษฐกิจและไม้แห่งการขอบคุณ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ดอกหน้าวัวสีแดง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม